อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ ตามมาให้ค่ะตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับกระแส S Curve Micro Jig นะคะ จะเรียกว่าไมโครก็ไม่ได้ เพราะตัวเนี้ยถ้าถามหนูหนูว่ามันเป็นไซส์กลางมากกว่าสำหรับคนเดินตีเหยื่อข้างเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะ jig แบบเขาเรียกอะไรนะ ไปเดิน jig ตามสะพานนะคะ แล้วก็หย่อนตอม่อแล้วก็ jig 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 นะคะ ไซส์เนี้ยกระพงดีมากนะ น้ำหนัก 30 กรัมนะคะ ความยาว 6.6 มิลนะคะ ก็คือประมาณ 6 เซนครึ่งนะคะ ตะเบ็ดให้มาแล้วนะคะ เป็นตะเบ็ดคู่แฟดนะคะ10เบอร์ 14เนี่ยผูกมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นเบ็ด jig โดยเฉพาะใช้ดีค่ะ ขณะดีไซน์ของเหยื่อจะเป็นทรง S curve นะคะ อย่างที่แจ้งกัน คือล่อนเองไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่ตกน้ำมันก็ล่อนแล้ว คือเขาจะพลิกตึ๊บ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 นะคะ แล้วเหยื่อของ Underground ทุกตัวเนี่ย สีสันสมจริงวิบวับวิบวับสะใจนะคะ งานดีเกรดพรีเมียมส่งออกตลอดนะคะ มีมาให้เลือก4สีนะคะ น้ำหนัก 30 กรัมนะ มีมาให้เลือก4สีตัวละ 195 บาทนะคะ จะเรียกมันว่าอะไรดี <laughs> หัวม่วงนะคะ ตัวนี้เขาหัวเขาจะเป็นสีม่วงนิดนึงนะคะ ท้องเขียวนะคะ หัวม่วงนะคะ สีชมพูนะคะ ตัวนี้หนูบอกเลยว่าทีเด็ดสำหรับตอม่อบ้านเราเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเราน้ำมันขุ่นนะทรายมันเยอะนะคะควรเวลาไปพวกนี้ควรมี2สีไว้ให้เลือกใช้นะคะ แนะนำนะคะ เดี๋ยวฟังให้จบก่อนนะกับสีที่3เป็นสีเรืองแสงนะคะ สีนี้ต้องมีเวลาใช้ตกปลากลางคืน หรือว่าโพเพโพเพน้ำมืดๆเนี่ยควรมากๆนะคะ เพราะมันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะสีมันจะไม่ออก ถ้าตัวเนี้ยสีมันจะออกเป็นเขียว เห็นนะเขียวนี่ไหมเนี่ยค่ะ เขาเรียกสีเรืองแสงนะคะ ใช้ไปสักระยะหนึ่งพอเราขึ้นมาแล้วมันไม่ค่อยมีสีแล้วให้เอาแฟลชมือถือส่อง เหมือนดูดสีอะค่ะ นะ แล้วสีเขาจะเขียวปิดขึ้นมาเลยเหมือนโยธกาค่ะ นั่นแหละลักษณะการใช้งานเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสีเรืองแสงเนี่ยหนูบอกได้เลยว่า ถ้าคนที่ตกปลาอยู่ทะเลอยู่แล้วต้องมีติดไว้สักตัวหนึ่งนะคะ ส่วนตอนกลางวันน่ะ สีสลิมก็ได้ นี่เขาเรียกสีสลิมนะคะ เป็นสีแบบลุ้งนะคะ สีลุ้งเป็นสีที่4นะคะ ถ้าถามหนูว่าสีที่ควรติดสำหรับงานทั่วไปคือ2ตัวนี้นะคะ2ตัวนี้ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกว่าถ้าเราไปงานใช้งานกลางคืนให้ติดสีเรืองแสงนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้กลางคืนเลย ใช้กลางวันอย่างเดียวให้ติดสีชมพู เพราะมันปี๊ดมากนะคะ2สีเนี้ย งานกลางวันนะคะ2สีเนี้ยงานกลางคืนนะคะ หนูบอกเลยนะ ตัวละ195 บาทนะคะ มาพร้อมตาเบ็ดอย่างดีนะคะ ใช้ได้เลยไปถึง ต่อ shock lead ข้างหน้า หรือว่าต่อชุดสลิงก็ใช้ได้แล้วนะคะ ชมพูของเขาเนี่ยเวลามันลงมันล่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วสีอ่ะมันจะเด่นขึ้นมานะคะส่วนพวกสีแฟลตเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นสีแฟลตนะคะเวลามันโดนประกายของแดดวิบวับวิบวับนะมันจะมีความวิบวับวิบวับวิบวับเหงือกเป็นเหงือกนะคะแล้วเขาล่อนลงแบบพลิกตึ๊บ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 ลงนะคะเพราะฉะนั้นหนูบอกเลยว่าใช้ดีนะคะอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นแบบทรงรุ่นเก่าเห็นไหมมันจะเป็นทรงแบนๆคือแบนราบนะข้อเสียของเขาก็คือ มันเราต้องออก action ให้เขาเองนะคะนะก็แล้วแต่คนชอบแต่ถ้าถามหนูหนูว่าสมัยเนี้ยมันมีเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นมาแล้ว นะคิดค้นมาแล้วใช้อย่างเดียวจะไปพ่วงเบ็ด3ทางแฟดข้างหลังก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เรานะถ้าอยากแบบ jerk แล้วติดเลยก็ไปพ่วงเบ็ด3ทางเอานะคะซื้อเพิ่มเอาก็ได้นะคะ นี่ เนี่ย กับคู่แฟดของเบิร์กเล่นะคะกล่องละ195 บาทมีตาเบ็ด3ทางผูกแฟดแล้วนะคะ4ตัวนะก็พอดีเซตหนึ่งอะค่ะแล้วก็ซื้อ split ring อีกห่อหนึ่ง55 บาทจบนะคะแต่ถ้าถามหนูเนี่ยจะไปใช้ jig ข้างแบบ jig ตรงสะพานอย่างเดียวอะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วก็คือใช้หย่อนแล้วก็ jig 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 หรือบางคนช่วงนี้กำลังฮิตนะคะก็คือพายเรือออกไปแบบ ระยะหนึ่งนะแล้วก็ตีออกไปแล้วก็ jerk กลับมานะก็ใช้ได้เหมือนกันโอเค เวลาสั่งซื้อนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะเอาเหยื่อ Underground ทรง S Curve 30 กรัมนะคะ นะ30 กรัมเอาสีหัวม่วงนะคะสีชมพูนะคะเรืองแสงนะคะแล้วก็สีลุ้งนะคะสีลุ้งนะคะมี4สีนะคะนี่มีของมาแค่นี้นะคะไม่ได้เยอะอะไรนะคะมี4สีนี้นะคะ โอเคสั่งซื้ออย่าลืมทักเข้ามานะคะที่แฟนเพจ Facebook หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะจ๊ะ ใส่เบ็ดมาให้เรียบร้อยใช้อย่างเดียวนะคะ ตัวละ195 บาทค่าส่ง EMS ครั้งละ50 บาทนะคะไม่ว่าจะสั่งกี่ตัวก็ค่าส่ง EMS 50 บาทนะคะโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะจ๊ะลาด่วนๆรีบสั่งด่วนๆนะคะหมดล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ